สวัสดีครับวันนี้เรามาทำ ผัดกะเพราปลาหมึกกันนะครับผมทำแบบผัดเผ็ดหน่อยๆนะครับมาดูอุปกรณ์กันครับ นี่ฮะเรามีปลาหมึกนะครับผมปลาหมึกลวกแล้วแล้วก็ผมก็หั่นเป็น ลายๆนะครับไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่อันนี้พออันนี้ก็แค่เอาไปผัดก็ใช้ได้เลยนะฮะ อันต่อไปนี่ฮะใบกะเพรา1กระมังใหญ่นะฮะใบใหญ่มากนะฮะ อันต่อไปเป็นพริกซอยกระเทียมซอยพริกไทย หัวหอมแดงนะฮะซอยนะครับผมแล้วก็มีพริกแกงนิดหน่อยนะฮะที่ใส่ลงมานะครับผม ก็หมดแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันครับ ขั้นตอนแรกก็เจียวพริกแกงผัดพริกแกงผมใส่ใบกะเพราไปหน่อยนะแต่มันแห้งนะ เดี๋ยวเอา ปลาหมึกลงมาใส่เลยนะครับผม อันนี้ใส่ปลาหมึกกับ เครื่องลงไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็ใส่ใบกะเพราไปนะครับผมผัดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วฮะนี่ฮะมันน่าจะใกล้เสร็จแล้วด้วยครับ อ้าวมาแอบถ่ายชาวบ้านนะฮะ
ครับ
ทานอะไรอยู่ครับ
ผัดกะเพราหมึกไข่ดาวครับ
มันอร่อยไหมล่ะ
สุดยอดครับหม้อนี้ล้านแปดก็ไม่ขายครับ
เฮ้ยหม้อไหนก็บอก
ว้าว ผมขายหมดแหละ
เอ้ย อยู่เป็นด้วยว่ะ
ใครให้ล้านแปดผมก็ขายนะ นี่คนนี้ทานหมดแล้วยังเนี่ย เราไม่ได้ถ่ายหน้าเราถ่ายแต่ชาม
ยังไม่หมดค่ะ
ถ่ายหน้าก็ได้ไม่เป็นไรใส่แมสกินข้าว
โอ้โห
ไอ้บ้าบอ
เราไปแล้วครับสวัสดีครับ
ล้านแปดก็ไม่ขาย